สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่แม่พากินแม่แม่พาเที่ยวนะคะ จะมา กินอะไรดี ดูนะคะ อันนี้คือโยเกิร์ตนะคะ แล้วเราก็จะมีอินทผลัมนะคะ แล้วก็พุทราเชื่อมค่ะ วันนี้เราก็จะกินแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ใส่อินทผลัมฉีกเข้าไปเลยนะคะ เป็นอาหารว่างลดความอ้วนหรือเพิ่มความอ้วนก็ไม่รู้นะคะ เพราะมีพุทราเชื่อมด้วยนะคะแล้วก็ อินทผลัมนะคะ แม่แม่ชอบกินมากเลยค่ะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะ เม็ดออกแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มถ้วยเลย นี่ค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้นะคะ แค่นี้เราก็ได้กินของ เดี๋ยว แม่แม่ทำไม่น่ารักอีกแล้ว นี่ค่ะ แล้วเราก็ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แม่ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เมนูของแม่แม่เย็นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ